ไม่ได้ไปถ่ายแบบไปจริงๆช่วงปีใหม่รับงานไปร้องเพลงนะคะแล้วก็มีคุยกับเอเจนซี่แล้วก็
อืม
manager ที่นู่น
อืม
ใช่ค่ะเรื่องของ
เป็นงาน
งานของก็เหมือนกับเราไปนู่นเราก็มีโอกาสที่จะไป cast ตอนนี้หญิงไม่ได้มีสัญญากับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้ว
ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน
มีโอกาสจะได้ไหมพี่
ก็ไม่ยังไม่ทราบก็คงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป cast เป็นนางแบบหรือเป็นนักแสดงหรือเป็นอะไร
นักแสดงค่ะต้องเรียนภาษาเพิ่มต้องเรียน acting เพิ่ม
อืมเห็นว่ามีงานถ่ายแบบชวนแล้วหรือเปล่าคะพี่หญิง
ยังค่ะยังค่ะยัง
อืม คือเหมือนแบบว่าไปเฉยๆเลย
ใช่ก็คือเหมือนกับมันเห็นว่าเวลามัน2อาทิตย์เนาะเราได้หยุดไปก็ไม่อยากให้มันเสียเปล่าก็มีไปรับร้องเพลงบ้างตามงานของคนไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแอบเที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวบ้างแล้วก็มีในส่วนของงานที่เราจะอยากจะ
อืม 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 อืม
move on ต่อในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะคิดว่ามันก็คงเป็นโอกาสที่มันมีโอกาสไปถึงแล้วถ้าใครที่พอจะทำได้พอที่จะพัฒนาได้มากกว่าเราก็เหมือนกับ2อาทิตย์เราไม่อยากให้มันเสียไปเปล่าๆหญิงไม่ได้ถึงขั้นไป
หญิง อื ม
cast ค่ะอันนี้คือเขาก็เข้าไปคุยกับเอเจนซี่เพราะว่าเขาเห็นว่าเรากำลังจะมีผลงาน
อืมอืม
ที่กำลังจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับอีเมลมาว่าแบบคุยได้ไหมแบบพอจะคุยเรื่องความเป็นไปในอนาคตได้แค่ไหน
ลองไป อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยค่ะตอนนี้คิดแค่ว่ามีเขาแค่บอกว่าในช่วงเวลาไหนที่มันจะมี casting เยอะมีความต้องการในเรื่องของคนที่จะเข้าไปใหม่
อืม
หาคนเข้าไปเป็นนักแสดงหน้าใหม่อะไรเงี้ยในช่วงไหนก็ให้เราบินกลับไปแล้วก็ไป
อืม
cast ทิ้งไว้ทำเทปทิ้งไว้แล้วก็บินกลับมาถ้ามีโอกาสมันก็แล้วแต่ค่ะโอกาสมันก็แล้วแต่เราจะได้หรือไม่ได้มันก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกก็คุณแม่ก็โอเคนะคะคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่เหมือนว่าเราอยากทำอะไรก็อยากให้เราทำให้ถึงที่สุดแหละ
อืม อืม อืม
ได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วหญิงเองก็จริงๆหญิงผิดหวังกับงานมาเยอะมากอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นหญิงก็ไม่ได้แคร์ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ไม่ได้มองว่าแบบ
อืม
ได้เราจะเป็นยังไงด้วยซ้ำก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ
อืม
อยากทำก็ทำให้ถึงที่สุดไม่ได้คือไม่ได้ได้ก็คือได้ก็
อืมเหนื่อยไหมคะเนี่ย
หนักไหมก็หนักค่ะแต่ว่าปีนี้จะค่อนข้างหนักในเรื่องของละครมากกว่าเพราะตอนนี้ก็
อืม อืม
มีละครที่เปิดอยู่2เรื่องก็คือเรื่องดาวเกี้ยวเดือนของทางช่อง 3นะคะแล้วก็
อืม อืม อืม
มีอีกเรื่องนึงเป็นซิทคอมแล้วก็กลางปีจะมีอีกเรื่องนึงก็เลยก็จะหนักแค่ละครนั่นแหละแต่ว่าการทำงานในละครเราจะมีช่วงได้พักแหละอยู่ที่กองบางคนเข้าฉากเราไม่ได้เข้าฉาก
อืม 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 อืม
ก็อาศัยช่วงนั้นพักผ่อน
คิดจะปักหลักกับที่ไหนแล้วหรือยังเอ่ยพี่
ยังเลยค่ะยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าหญิงรู้สึกว่าหญิงชอบเป็นนักเรียนที่เข้าหลายๆห้องอะค่ะเหมือนแบบว่าการทำงานในแต่ละกองถ่ายการทำงานกับผู้กำกับหลายๆท่านนักแสดงหลายๆคนมันทำให้เราเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ที่ลักษณะการทำงานเรียนรู้
อืม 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 อืม
คนเรียนรู้อะไรเงี้ยหญิงรู้สึกยังสนุกกับตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ยังสนุกกับอย่างนี้อยู่อย่างที่หญิงบอกละค่ะก็จันดาราทำมาเพื่อหญิงคิดว่าเพื่อคนไทยทุกคนอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกมองแบบไหน
อืม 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 อืม
เช่นกันคงหนีไม่พ้นในเรื่องของ love scene ต่างๆ ซึ่ง
อืม
ยอมรับว่าสำหรับภาคนี้ค่อนข้างหนักสำหรับตัวหญิงก็พยายามทำใจรอรับกระแสต่างๆ ที่จะกำลังเข้ามาทั้งดีและลบนะคะเอาเป็นว่าทุกคนหญิงไม่ได้มองว่าหญิงเยอะแต่หญิงมองว่าทุกคนในจันดาราเต็มที่กับงานมากๆ
อืม
ทั้งในปฐมบทและยาวมาถึงปัจฉิมบท เราเป็นหนึ่งในนักแสดงคนนั้นนะคะ
อืม
มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็ดีใจแล้ว แล้วก็
อืม
แน่นอนค่ะทุกคนทำเต็มที่หญิงก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ทำเต็มที่เหมือนกันก็อยากให้ไปชมกันในภาพยนตร์อ๋ออันนี้หญิงยังไม่ทราบในเรื่องของเซ็นเซอร์เลยค่ะ
อืม
อันนี้คงพรุ่งนี้คงได้เจอหม่อมคงได้ถาม
อืม อืม
หม่อม
อันนี้คือตัดต่อเสร็จเรียบร้อยทั้ง
เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่ามีกำหนดฉายวันที่7 กุมภาแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
กลัวไหมครับกลัวว่าช่วงนี้กระแสแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบแบนอะไรเงี้ยออกมาเยอะกลัวหนังเราจะโดนบ้างไหม
เออ
ก็คิดว่าคงเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นหญิงว่าอย่างนั้นมากกว่า
อืม
ก็ตรงนั้นเป็นเหนือหน้าที่ของหญิงละล่ะหญิงว่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ละของเราก็หญิงว่าเราทำหน้าที่ในนักแสดงหนึ่งในนักแสดงที่ดี แล้วก็น้องๆพี่ๆนักแสดงอีกหลายๆคนก็ทำเต็มที่หญิงก็เอาเป็นว่าหญิงฝากมาดูแล้วกันอยากให้คนมาดูกันเยอะๆค่ะ
แต่ก็หวังว่าจะแบบไม่โดนเซ็นเซอร์หรือว่า
หวังว่าจะไม่ค่ะหวังว่าจะไม่เพราะว่าจริงๆแล้วทุกฉากทุกคำพูด ทุกอากัปกิริยาของนักแสดงมันมีผลกับความรู้สึกของคนดูและเรื่องราวทั้งหมดจริงๆถ้าตัดถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ตัดเลยด้วยซ้ำ
อืม